อืมฮะ,ะด้วยม่ใส่บาททุกวันเุดโกว่นี่สั่งซานพี่หนอห็นบ่น่าบุญเดือนสิริาหาเข้าตองมามาจากกัลยบุรามาหัวชงเฮ้าร้าน บายดีพี่น้องสบายดีมู่เพื่อนทุกทองเด้อวันนี้เป็นมือเลือกแงม้มแงมดีเนาะมาสังฆทา,านจังหวัดป่ามาจัดงานถวายกุฏิหลังใหม่เนาะกุฏิน้อยเนาะของครูบาอาจารย์รดดวัดป่าดวนพลชูขึ้นเนาะรัทธาของน้องติวอยู่เมืองนอกเนาะก็ไม่ไงบ้านเราเองหเป่าเออเดี่วดำมาวงนะเออ มันใหญ่วมากเกี่มอ่าใหญ่วนมาก่ยวทำมังเนาะเป็นศรทธาเนาะอ่าคนหลายคนแซงเเอาบุญนำกันเดยศรัทธามันแตมึงนองหน้าแน่กันดูกดาอนู่วันปฏทันปทันปทัดพคนาเนาะอ่าดูวนมาเส่บาททุกวันฟุดโกว่าได้จด้พี่นนอะ เราเราจะจุ่มเจ็มจบางเาเองกหออเ้ออเรื่องกานจำดีทั้งรอดถ่ายครูบาอาจารย์ถ่ายทานเห็นเนาะอ่ออ่นนี้ เขามีต้นเงิน,นอโหโอ้มายู่้วการานครูบาอาจารย์เขาแก้แนวโฮมน่ากระตุกโ้ของบัณฑาตทุนที่นอา่นอนนอหนึ่งพี่นอง นี่น้อนด่านลังนี่เวลา้ราเคยมาพี่น้องก็คือนี่เป็นวัดเปลี่ยนว่าวัดพุนสังสารวัดปลาดอนพุนชูงวัดพุนสังสารแทพสมตะกี้พี่น้องเฮานี่นี่สังสารพี่น้องเห็นบ่ยนี่บุญเดือนสิเดืนหาเข้าตองมามาสกุลารุษามาหัวชง พ,พ่อยิเม่พลูกพอยลาลิาขิตมาพี่น้นองมาเฮหลหังเฮฝนพทุทธงสองเฮสามห่อพี่น้องพาแจกมีปน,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 นีพ่นทาก็เอ็งได้สมัตตะ,ะกี้ะนะตะกี้พี่น้องพนทาก็ท่าสีไม่ตวก็้ตีพดานไม่เนาะมีรูบะจารมาอยู่ตะกี้ผมมบาจารย์มาอยู่เนาะอยู่เสั่งซานพี่น้อง สร้างอันนี้เป็นมา้ามาสาร้างเนาะเป็นครูปีครูเนาะไอ้น,น้อยก็มาพูดสงคู่ปีพีนน่น้องเลยต้นต้นใหญ่กระปงกนีงเป็นหอยอยู่นะแต่สมัยตะกิเพีน่น้ราไอ้น้อยมาเห็นรอยตะกี้บ่ได เกี่ยงแล้วตะกี้ผู้หญิงคู่บ้านจะมันอยู่เนะะาะครู่บานจะมันอยู่แล้วก็เกี่ยงไปเนาะสะอาดอ่าไปถ่ายกุฏิสองหลังแล้วก็ขอพักอีหลังหนึ่งเนาะจากคันแล้วมากกับพิธีการใช้บาเลยเนาะของพ่อแม่เฮาหลาน ถัดตัวท่านเด็กเปน้องเขาต่บันเดียวนะมีบันเดีมาแก้มใส่ตามรือตามค้องเป็น้องเขาเ <c ười> <c ười> นีย่นยภาพนะ่านเดวโบกมืออยู่เนาะ สวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีสวัสดีทำบุญต้บุญเนาะทำบุญมายาน่าทำกูดสองกู๊ดกูตีสองหลังเนาะสองหลังเนาไอ้ส่นที่สิบเก้ากเทียนหล้ายุ่งกึะอบเ้วียเชิญจาแท้น้ามาข้าเติมแท เาขนาดไต่องวันนี้ซัทธารวปบบริจาคสากุฏิจะไม่ออกติวขอบคัวเรียมสวรรันขอบครัวววงภูมิขอบครัวจูบมณีวง์ขอบครัวารีนักวงคขอบครัวสาลีอทัางวาดที่กาวันนี้ก็เฟื่ออุทิศถึงคุณบิดามารดาก็คือ้นใ่ใหญ่วันบ้า ที่หลักลับไปแล้วร่วมไปถึงทอใหญ่คับไทยม่ใหญ่สีกาน้ำมาวงทอเท่าน้ำม,มาวงทอเท่าท่อขอวัติวให้จับกับในเวทจับบ้างวันหนึ่งบ้างเก้าแสนกีบขอหน่อย